สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือจะแอดไลน์เป็นทางเบอร์โทรนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับ เวลาว่างๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยนะครับ วันนี้มีหลวงพ่อทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม ได้เลยนะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ บริการจัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับนะครับองค์นี้นะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ ราคาโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ